อ่าสวัสดีทุกท่านครับ มาอัปเดตการ ติดตั้งเวทีของหมอลำเสียงอีสานกันนะครับ ขณะนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งไปน่าจะประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเวทีนะครับคุณผู้ชมนี่ด้านหลังเวทีนะครับ นี่ครับด้านหลังเวทีนะครับ มาดูมุมกว้างกันนะครับด้านหลังเวทีครับ เสียงอีสานครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้าเวทีกันต่อนะครับนี่ด้านหลังเวทีนะครับ นี่ครับ การติดตั้ง เวทีของเสียงอีสานนะครับด้านหลังเวทีเลยนะครับตอนนี้ อืม เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้ากันครับ นี่ครับหมอลำก็เริ่มที่จะมากันแล้วนะครับนี่เวทีของเสียงอีสานนะครับกำลังติดตั้งเวทีครับ ตอนนี้หมอลำนะครับก็เริ่มมากันแล้วครับเริ่มมา เอาเสื้อผ้าเอาชุดมาลงกันแล้วนะครับหมอลำครับ เสียงอีสานนะครับแสดงที่ ปากทางบ้านแดงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับการติดตั้งเวทีครับเสียงอีสานนะครับ แสดงที่ปากทางบ้านแดงอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับการติดตั้ง เวทีเครื่องเสียงครับตอนนี้สังกะสีก็รูล้อม ใกล้จะครบแล้วนะครับสังกะสี นี่ครับ เวทีใหญ่ทีเดียวนะครับ เสียงอีสานครับกำลังติดตั้งเวทีกันนะครับ ดูลำโพงวอเทคนะครับ ข้างละสิบสองตัวนะครับลำโพงวอเทค รถหมอร้องหมอลำ รถเครื่องเสียงก็กำลังมากันแล้วครับ